สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมกีฬาเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ แต่วันนี้อาจจะทำคลิป สายหน่อยนะครับทุกคนวันนี้นะ แต่ว่าวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนเทคนิคการยิงหัวแบบ โคตรสุดยอดนะครับ เป็นเกมยิงหัว แทนต้องต้องต้องไปซ้อมในโซนฟรีสไตล์ก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ๆน้องๆก็นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิค การยิงหัวนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครยิงหัวเป็นแล้วก็ผมขอมาสอนนะครับ เพราะผมไม่ได้ยิงหัวเป็น ผมเพิ่งยิงหัวเป็นนี่แหละครับ ผมเพิ่งยิงหัวเป็นนะครับ ลืมบอก พรุ่งนี้นะครับผมก็จะ เล่นเกมอ่าเกมโปรดของผมนะครับ ก็จะ ถ้าถ้าเกิด ทุกคนผมจะบอกนะว่าเกมโปรดผม คือปืนอะไรเกมอะไรมั่งนะครับ เกมโปรดของผมที่ที่ผม ชอบเล่นมันเหรอ ก็มักจะเป็น Minecraft Free Fire นี่แหละ Minecraft Free Fire แหละ อ่า แต่ทุกคนต้องมาฝึกจากไอตัวหุ่นนี้ก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย สรุป ทำไมจะเป็นแบบนี้ล่ะ ฮะ เฮ้ย เอออันนี้ผมผมทุกคนผมบอกคุณทุกคนแล้วนะครับ ว่าผมลงมาจริงๆนะครับ เดี๋ยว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  ให้เรานะครับ ไปที่เล็งไปที่ตัวนะครับ แล้วให้เรานะ ถ้าเกิดใครถนัดมุมใกล้ก็ขอ ก็ถือว่า อืมแหละ เฮ้ยเกือบดูนะ ถ้าทำแบบนี้ แบบอยากให้มันอยากให้กระสุนมันออกมา โอ้โหเดี๋ยวเราไปยิงตรงนู้นเลยดีกว่า เพราะว่าตรงนี้มันมันแบบมันมันไม่ลื่นเหมือนตรงนั้นอ่ะเออ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมก็จะสอนเทคนิคการยิงหัวนะครับ ถ้าเกิดศัตรูนะครับ ไม่ได้เจอเราทีให้เราหลอยก็ได้นะ เดี๋ยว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 เฮ้ยหลอยตูดหลอกฮ่า เฮ้ย ดูมันแบบ ถ้าเราลากกระสุนขึ้น เฮ้ยหัวดีว่า ยิงหัวมันก็เจ็บมันก็มีคนเจ็บ เหมือนกันเมื่อกี้เนี่ย ในเนี้ยคือมันเป็นดิตี้อ่ะ เดี๋ยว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 นะเฮ้ย เฮ้ยมันแหลกอ่ะรู้ว่ารู้ว่ามันแหลก แหลกว่ะเฮ้ย นั่นไง โดนหลอยโดนหลอยครับผม ขี้หลอยขี้หลอยขี้หลอย แบบนี้ แบบนี้เอ้า เปิดไปอัดตัวนะขออภัยด้วย ผมผมมันดึงไม่ขึ้นจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมมาตัวนะครับให้เราลากกระสุนขึ้น เฮ้ย เวลากูอัดตัวแล้วกูอัดหัวแล้วกูกูถ่ายคลิปทำไมเวลาผมถ่ายคลิปทำไมมันแบบ เครื่องมันแหลกอะเออ เฮ้ยมันแหลกมันแหลกคน นั่นไง กว่าจะยิงหัวได้ก็มีคนเห็นผมพอดีนะครับ ยังยิงไม่ได้สักกะคิว อืม แป๊บหนึ่งอะไร อยู่นี่ อยู่นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยอย่าดี โกงกันนี่หว่าโกงกันชัดๆนั่น นี่แบบนี้นะ ให้ห่างกันประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันนะ เฮ้ย ขนาดซิกแซกแล้วนะเฮ้ย โกรธละ ดูทำดูทำ เอ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรให้อยู่มาได้ไปกูไอ้ดูไว้ไปดูไว้ว่าก็จะไปขึ้นดูหัวสมัยได้สเปสู้ โกงว่ะ อะไรอะไร โอ้อารมณ์มดเหมือนกัน ไม่ต้องพูดครับเอาเอ้ยทำไมมันตั้งไม่ติดได้โปโปโป เอาเอ้ยยิงจะรู้ได้ไงอ่ะเฮ้ยได้ไงอ่ะครับเนี่ย อัดตัวใช่ไหมได้ งั้นเกมนี้ผมไม่ต้องไม่สอนละกันเพราะผมสอนให้ทุกคน ลากกระสุนขึ้นไปแล้วนะได้อัดตัวผมก็อัดตัวกลับมามาเลยมาเลย จะยิงหัวมันให้ดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู จัดตัวให้ยับลี เออผมจัดตัวแม่งมันให้ยับอะ โอ้ โคโน่เกินเกิน แล้วผมจะต้องอัดตัวมันมีลูกซองอะทุกคนเฮ้ยลูกซองแล้วมันก็ลงรถอุ้ย อุ้ย ทางทงอัดหัวที่แท้อัดตัวแบบนี้ก็ไม่เอา เดี๋ยวเฮ้ย มาเลยกูจะตัดตัวแม่งให้ยับเลย เว้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ มันอยู่ด้านหลังอ่ะ อยู่ด้านหลังแหละ มึงเจอกูแน่ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำ อู้ยังไม่ทันได้เก็บไอโวเลยได้ได้ เปิดเล่นแบบนี้ใช่ไหม เล่นหลอย เรา ได้เอาปืนที่แรง เอาปืนแรงๆมาให้ อย่าเอาปืนแรงๆมาให้นะ ปืนแรงๆไม่ใช่ ไม่ใช่ปืนแรงๆอ่ะ อันเนี่ยเจอละปืนอันนี้ก็พอได้อยู่อ่ะเอาเฮ้ย เอ้า มันไม่เห็นปืนเนี่ย ทำไมมันไม่เป็นปืนเนี่ยทุกคน โอเค เฮ้ย อัดตัวเป็นว่ะเฮ้ยอัดตัวได้ว่ะ เอ้า พูดตูดอัดตัวไม่ต้องพูดครับ อัดตัวไม่ต้องแอคหรอก เอาเอาตัว อัดตัวเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย ดิคิดดู สองลุมหนึ่งคิดดู โย่คิดสองลุมหนึ่งใครจะไหวเนี่ย ใครจะไหว เฮ้ย เอาเว้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอา กูไม่อยู่แล้วหลอยตูด ใครจะอยู่ล่ะครับจังหวะนี้ เอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยขอแอบ สู้ไม่เป็นแล้วแบบนี้ เจ็บเจ็บเจ็บโดนไปหนึ่ง ถ้ามันผ่านมา ฮะ มาเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกออกโอ้ยเกือบไม่รอดครับคน ผมว่าพอเถอะครับคลิปนี้ ไปละ บ๊ายบาย